น้องคนดีรู้เปล่าว่าในธรรมชาติเนี่ยกว่าเต่าแต่ละตัวเนี่ยจะโตได้ขนาดเนี่ย มันเขาเหลือรอดมาได้กี่ตัว
ไม่รู้ค่ะ
ลูกเต่าพันตัวที่เราเห็นอย่างเมื่อกี้ ในธรรมชาติเขารอดจริงๆแค่ตัวเดียว
หืม
ก็มีลูกเต่า1,000ตัวเนี่ย
อ่า
รอดมาตัวเดียว อันนี้มีกี่ตัวเนี่ยนี่มีกี่ตัว
อันนี้มี9 ตัว
เก้าตัว
แสดงว่าในธรรมชาติจริงๆแล้วเนี่ยต้องกี่ตัว 9,000 ตัว
9,000ตัวเลยน้อง
1,000 ตัวรอดตัวเดียว
แล้วทำไมเขาถึงรอดกันยากอะคะ
เพราะว่าเต่าเด็กๆเนี่ย ตัวเขาเล็กเห็นปะ
ค่ะ
แล้วศัตรูตามธรรมชาติเนี่ยเขาเยอะนะครับตั้งแต่ฟักไข่ขึ้นมาถึงพื้นทรายเนี่ยเจออะไรบ้างเจอนกบินโฉบบ้างเจอปูเจอหมามาคุ้ยมากินอะไรอย่างนี้บ้างพอลงทะเลก็ไปเจออะไรอีกเจอปลา
เจอปลายักษ์
เจอปูเจออะไรพวกเนี้ยครับ
เจอฉลาม
เจอฉลาม <laughs> นั่นแหละครับเขาก็เลยตายกันเยอะด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้รอดน้อยแล้วมันก็เสี่ยงกับการสูญพันธุ์อายุยืนมากเลยนะเต่าเนี่ยนะครับ
นะครับ ใช่ครับยืนมากในธรรมชาติ
80 ปี100 ปี
100 ปีก็ถึงนะครับ
นะครับ อายุเขายืนมากยืนกว่าคนอีกนะแต่ส่วนใหญ่บางทีอยู่ไม่ถึงไง เพราะว่าคนเราก็ไปล่าเข้ามาก่อน
ใช่
นะ